ครอบครัว จ่ายหลักร้อยชดเชยหลักแสน ไมโคร
แม่แม่ ทำประกันยังแค่100 บาทเอง
ประกงประกันที่ไหนมี100 บาทจะมีเหรอ
มีสิครับ หากคุณได้ทำประกันไมโครอินชัวรันส์ผลประโยชน์จากการเสียชีวิต หรือสูญเสียอวัยวะมือเท้าสายตา หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง จากการเกิดอุบัติเหตุ ท่านก็จะได้รับเงินประกันเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 100,000 บาท 2. ผลประโยชน์จากการเสียชีวิต หรือสูญเสียอวัยวะมือเท้าสายตา หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง จากการถูกฆาตกรรม ลอบทำร้ายร่างกาย ท่านก็จะได้รับเงินประกันเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 50,000 บาท 3. ผลประโยชน์ค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพ ในกรณีที่เสียชีวิตจากอาการเจ็บป่วยหลังจาก 120 วันแรก ท่านก็จะได้รับเงินประกันเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 5,000 บาท ยังไม่หมดนะครับ ในกรณีที่ซื้อประกันภัย 222 บาท ท่านก็จะได้รับค่ารักษาพยาบาลเนื่องจากเกิดอุบัติเหตุ ตามจำนวนเงินที่จ่ายจริงไม่เกิน 5,000 บาท 1 คนซื้อได้ไม่เกิน 2 กรมธรรม์เหมาะสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย รายได้ไม่แน่นอน พ่อค้าแม่ค้า ชาวไร่ชาวนา หรืออาชีพอะไรอะไรก็ทำได้ โดยเริ่มตั้งแต่อายุ 20 ปีจนถึง 60 ปีบริบูรณ์ เอาไม่ถ่ายต่อกันแล้วเหรอ แล้วจะรีบไปไหนกันน่ะ
ไปทำประกันสิ ดีขนาดนี้ จะรออะไร
ตอนนี้สามารถทำประกันได้แล้วที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือ 7-Eleven ใกล้บ้านคุณ คุ้มครองดีขนาดนี้ ดูแลดีขนาดนี้ ทำไมคุณยังไม่รีบทำอีกนะครับ ทำเถอะครับเพื่อคนที่คุณรัก ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ติดต่อสายด่วน 1186